นั่งนั่งนั่นแหละแหลมเซตู โอบกอดกัน โอบกอดสิ โอบกอดสิครับ บอกให้มึงกอดไงสัส
Kuba Zani Zans?
Ganash.
Hmm.
18 บวกครับ18 บวกครับใครรับไม่ได้กรุณาปิดหน้าจอเดี๋ยวนี้ครับกดข้ามไปได้เลยนะครับ18 บวกครับ18 บวกเท่านั้นนะครับ <laughs> ไม่ได้หื่นอะไรนะแต่ว่ามันต้องสร้างความสัมพันธ์ด้านนี้ให้ แรงและดีที่สุดนะฮะเราจะได้ขอแต่งงาน นะครับผม กูอยากเป็นเอ็ดเวิร์ดบ้าง <laughs> สุดยอดพอละพอละ เกินไปละ นั่นแหละแหลมครับ หลังจากนั้นเราจะไปอาบน้ำนะครับ อาบน้ำฝักบัวเร็ว
Malisant.
เดี๋ยวน้ำฝักบัวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเพิ่งกลับนะขออาบน้ำก่อน เราจะมาซ้ำเอริกากันในนี้นะครับเพราะว่าบ้านเราเนี่ยมีเตียงเดียวไม่มีเตียงคู่นะครับเราจะอับสบึมรึมให้อาชิกเกเดอหอกันบนเตียงไม่ได้ นะครับ เอริกา อะไรพลังงานไม่พอ งีบก่อนแล้วกัน งีบสักแป๊บนะครับ เก็บพลังงานเหมือนจะเหนื่อยเกินไป โอเคพอเอริก้า พูดคุยก่อน ตอนนี้ยังวูฮู้กลับไม่ได้นะครับ
Oh, Marfuni.
จูบก่อน
Hmm. Kuma. Daka.
Nula.
อ่าฮะ เหมือนจะยังไม่สำเร็จ นะครับทำยังไงอ่ะเอ็ดเวิร์ดจะได้มีลูกสักทีไหมเนี่ยฮะ ชวนออกเดทก่อน
Mm. Mm.
อ้าวครับกำลังเดทกันอยู่นะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดทกันอยู่นั่นเอง นะครับเราจะทำยังไงให้ เดทของเราเนี่ย คุณต้องการอยู่นานๆหรือไม่ใช่เราต้องชวนเขามาอยู่บ้าน
Chesmo.
Trigma.
แหลมครับเอลิกาอยู่บ้านเรานะครับผมเสร็จตู
Lord.
มึงโดนกูแน่ บอกให้มึงโดนตูแน่สโตรกชี้คืออะไร
Hmm.
Oh.
จับแก้ม
Oh, Uma.
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ชวนออกเดทไม่ชวนออกเดท โรแมนติก
Mm.
ใช่ครับเราต้องสร้างเตียงให้เอลิกะนะครับผม ไม่งั้นเราจะ ไม่พอ นะครับเดี๋ยวผมต้องทำอย่างนี้ครับโดยการ ขอสร้างบ้านแป๊บหนึ่งนะเข้าสู่โหมดสร้างบ้านแป๊บหนึ่ง นะครับผมมาแคสรอบนี้อึนๆแปลกๆนะไม่รู้ ออกอีกได้ไหมต้นไม้บังใช่ไหม ได้ โอเค ยื่นออกไปอีกอย่างนั้นแหละนะครับ ได้อีกปะรู้สึกว่าจะ แยกออกไปด้านข้างได้อีกนะ โอเคเราจะแยกออกไปครับ นั่นแหละครับขยายบ้านขยายบ้าน ขยายติดไม่ได้ละติดละนะครับติดละติดละ โอเคแล้วเราจะมา ลองสร้างเฟอร์นิเจอร์ดูนะครับ ห้องนอน มึงมายืนจูบอะไรกันตรงนี้เนี่ยเฮ้ยจะสร้างเตียงนอน <laughs> โอ้มีแต่เตียงแพงๆ เตียงคู่ดีๆมีไหมเนี่ย900เลยเหรอ ชิดเค มันแพงวะ เอาเตียงนี้ไปก่อนแล้วกันนะ ขัดไปก่อนนะเตียงไหนก็ซ้ำได้เหมือนกันน่ะจริงๆ โคมไฟติดเพดานมีไหม อย่างนี้แหละง่ายดีนะครับ ตรงนี้ อย่างนี้แหละ บ้านเราก็กว้างขึ้นแล้วนะฮะสำหรับเอ็ดเวิร์ดตังเหลืออยู่945 simoleon นะครับมีคนบอกให้ผมใช้สูตรแต่ว่าผมไม่ นะครับพักผ่อนกัน เอางี้ เรา นอนก่อนดีกว่า นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน นอน ถ้าเกิดเอริกาจะมานอนก็มานอนเตียงนี้นะครับ โอเคครับ สุดท้ายก็มานอนด้วยกันนะครับ <laughs> จะบอกแค่นี้แหละ ฉากต่อไป โอเคทั้งคู่ก็ตื่นแล้วนะครับตอนนี้เอ็ดเวิร์ดต้องไปทำความสะอาดแล้วก็ใช้ก่อน นะครับเพราะว่าเอริกามันไอ้นี่อยู่ มันกินข้าวอยู่ก็ปล่อยมันกินข้าวไป นะครับแล้วก็ใช้เลยอย่างนั้นแหละเอ็ดเวิร์ดนะครับประเด็นคือเราต้องโรแมนติกก่อน นะครับแล้วก็ จูบกันยามเช้านั่นเองนะครับยังวูฮูไม่ได้ปวดฉี่เหรอ ก็ไปฉี่ดิ อ้าว กลับบ้านแล้ว
Subaka Duni Herg.
no เอลิกากลับบ้านแล้วอ่ะ <laughs> ยังซ้ำไม่สำเร็จนะครับ เราจะทำยังไงดี เราจะ
Chima.
เชิญมาด้านในเชิญมาด้านใน เชิญเข้ามาด้านในก่อน เร็วเร็วเร็ว อ้าว
Oh.
อ้าว ฉี่แตก เอลิกา ฉี่แตก เชิญมาด้านในเร็วเร็วเร็วมาด้านในก่อน
Gulos.
มาด้านในก่อน เอลิกาไปอาบน้ำไป ทำไมอาบน้ำไม่ได้ไง รู้สึกว่าเอลิกานี้ช่ำๆงำๆไงไม่รู้ โอเค เราจะเข้าสู่โหมดโรแมนติกกันนะครับ เราเข้าสู่โหมดโรแมนติกกันแล้วนะครับ เราจะต้องควบคุม คือต้อง control ตัวเอลิกาให้ได้นะครับ
Mm.
เราจะต้องขอเขาแต่งงาน
Hmm.
ชวนออกเดทแล้วกัน
Mm.
Sobidan Chibado. Balia Bandaglarm
Ibrahman.
and
โอเค ตอนนี้ก็อยู่ใน
Usala.
เดทกันแล้วนะครับ เราจะขอเขาแต่งงานอีกได้ไหม ยังไม่ได้นะครับ
Bazak.
ประเด็นคือ เอ็ดเวิร์ดทำไมมึงใส่บ็อกเซอร์เดทอะ ดีจริงๆ ยังวูฮูไม่ได้ Need the permanent lover on อ๋อ ต้องการความรักที่มากกว่านี้นะครับ ได้ เดี๋ยวจัดให้มากกว่านี้ชะ จัดได้เลย
Mm.
Mubalish.
Oh. Mm. Mm.
จัดได้ จัดได้
Hula.
อันนี้คืออะไร จุ๊บมือ อ๋อ กระโดดให้เขาก่อนเนี่ยนะ
Ashaka.
บ้าละ ขอแต่งงาน รอบนี้
Huh?
ขอจงสำเร็จด้วยเถิด
Makuma.
ขอจงสำเร็จด้วยเถิด
Niblidava?
Naba.
แต่งงานแล้ว
Hmm.
วู้ฮู้
Naba.
พยายามมา5 part ครับ
Korgel.
แต่งงานแล้ว แต่งงานแล้ว แต่งงานหรือมั่นวะ มั่นดิ
Clorg.
ใช่ มั่นครับ ยังไม่แต่ง แล้วเราก็จะทำการแต่งงานกันแบบเงียบๆนะครับ
Zardozi. Smania Tataya Anu Ash.
เราจะแต่งงานเลยนะครับ เราจะไม่จัดงาน
Yazi.
OR ใหญ่โต
Masika.
เฮ้ย หรือว่าเรา ไหนๆก็ไหนๆ ตังมีอยู่ 945 จะเอาตังไหนไปแต่งงานนะ ใช่ปะเอ้ย ไม่ใช่ จะเอาตังไหนไปจัดงานแต่งงาน โทรศัพท์มือถือ ปิดเสียงโทรศัพท์ จัดหาจัดงานเลี้ยง จัดโทรหาซิมได้เข้าบริการเสียงได้เข้า แต่งงานเลยดีกว่าเรายังไม่จัด ยังไม่แต่งงานโออานะฮะต้องขออภัยด้วยครับเพราะว่าเอ็ดเวิร์ด
Tura.
เงินยังไม่มี นะครับแต่งงาน นะครับแต่งงานเลย แต่งงานแบบเงียบๆไม่ต้องจัดงานอะไรทั้งนั้นนะครับ โดยการใส่แหวนนั่นเอง และสุดท้ายก็ได้เป็นแฟนกันจนกลายเป็นผัวเมียกัน นะครับ เราจะ ย้ายไปอยู่บ้านนี้ หรืออยู่บ้านนี้ดี บ้านนู้นมันแคบไปอยู่บ้านนี้สะดวกกว่าไหมโอโมมา โอเค และโทดะเอลิกะกับโอโม โทดะก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ ในการดูแลของเรานั่นเองนะครับปรบมือ พยายามมา5 part แล้วนะครับสุดท้ายเอ็ดเวิร์ดก็รวยนะครับผม ได้ตังแดกกับเขาสักที นะครับแต่ความสนุกยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว part หน้าเนี่ย เอ้ยไม่ต้อง part หน้า part นี้เลยดีกว่าต่อให้
Wifu.
Zoob.
ก็ถ้าเกิดผม cut ไปก็เดี๋ยวอธิบายทีหลังแล้วกัน นะครับเรา
Mm. Mm.
จะไปวูฮู้กันไหน
Mm.
ไหน ยังไม่ได้นี่หว่าโอเคไม่เป็นไร
Ushka. Mm. Oh.
เราจะ พยายามมีลูกกันครับตอนนี้เราอยู่ใน เราเป็นคู่มั่นกันอยู่เหรอ
Bibiana.
เราแต่งงานกันหรือยังอ่ะ
Oh.
Cece. Asna.
บิซิสกี้คืออะไร เอาแล้วครับ เข้าสู่โหมดพยายามมีลูกแล้วนะครับหรือว่าจะอาเบอร์เสบิมรึมเฮยกันแล้วนะครับ และทั้งคู่ก็กำลังจะจัดเต็มกันนะครับ นะสำหรับเอ็ดเวิร์ดเอายืนอึนทำไมอ่ะเขาไปนอนรอแล้วนะ ไปดิเอาไอเชี่ยนี่ เขายั่วแล้วไม่เอาเว้ยเออดีเหมือนกัน
Sart.
Jimmy. Oh. Mm. Oh.
ได้ละ เราจะมาจัดเต็มบนเตียงมันไม่เล้าใจอ่ะเข้าใจปะบนเตียงมันไม่เล้าใจอ่ะเราจะจัดกันในห้องน้ำแบบเนี้ย อ้าวแล้วทำไมบ้านกูมืดแบบนี้วะเนี่ย
Nubis.
บ้าเริ่มแล้วครับ18บวกครับ18บวกครับ18บวกนะครับ
Mm. Mm.
18บวกนะครับ
Mm. Oh, Yashima.
ยาใช่ไหม เอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับเอ็ดเวิร์ดไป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  อ้าวเต็มที่ โอ้โหสุดยอด ที่รับชมครับ สวัสดีครับ วู้ฮู้ แล้วจะท้องหรือเปล่าวะ
Oh.
จะท้องหรือไม่ท้องต้องรออีกประมาณวันหนึ่งวันถึง2วัน นะครับ ว่าจะลุ้นว่าท้องหรือเปล่าไง นะครับ
Oh, Yahoo!
นี่คืออะไรเหรอ ทำอะไรเหรอ
Rimple! <laughs>
Nasosos. Oh, Zelkanasosos.
Rimple! <laughs>
Oh.
โอ้ยหวานกันจังเลยนะครับ สรุป part นี้นะฮะก็ได้ มี ได้ซ้ำแล้วนะครับ สรุปรวมๆก็คือได้ซ้ำแล้วนั่นเองนะฮะ แล้วก็ได้แต่งงานกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จะท้องหรือไม่ท้องเนี่ย ติดตามกันได้ part หน้านะครับ